เวลานี้เป็นเวลาธรรมะนะครับ เราก็มาคุยกันเรื่องธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ความจริงความรู้เรื่องธรรมะมีประโยชน์ ถ้าหากว่าเราจะศึกษากันแต่เฉพาะสมถวิปัสสนา ไม่รู้อารมณ์ปลีกย่อย ผมก็คิดว่าความรู้จะแคบเกินไปการปฏิบัติจะละเอียดไม่พอ สำหรับวันนี้ก็คงว่ากันถึงข้อที่10คือหมวดที่10ท่านเรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุมี10อย่าง แม้เรื่องนี้ผมชอบจริงๆผมอยากจะพูดมานานแล้วเรื่องบุญกิริยาวัตถุ10อย่าง เพราะว่าบรรดาท่านทั้งหลายทั้งอุบาสกอุบาสิกาสิกาภิกษุสมณเณร จะได้ทราบกันว่าอาการที่เป็นบุญมีอะไรบ้าง คือที่พระพุทธเจ้าท่านรวบคำว่ารวบไว้10อย่างคำว่าบุญนี่แปลว่าความดีนะครับ บุญนี่แปลว่าดีก็ได้บุญแปลว่าเย็นก็ได้ เพราะอาศัยที่เราทำดีเราพูดดีเราคิดดี เราก็มีแต่ความเยือกเย็นมีอารมณ์ใจเป็นสุข นี่เวลาใครก็ถามท่านแล้วก็บุญมันอยู่ที่ไหน ไปหยิบตัวบุญมาดูสิเรื่องบุญเรื่องบาปฉันไม่เชื่อ เรื่องนี้ขอท่านทั้งหลายโปรดอธิบายเขาเข้าใจอย่าไปพูดแต่เพียงคำว่าบุญบุญอย่างเดียว เพราะบุญนี่มาจากภาษาบาลีว่าปุญญังหรือปุญญะ นะ บุญกิริยาแปลว่าอาการที่ทำให้เกิดเป็นความอาการที่ทำความดี มี10อย่างด้วยกันบาปนี่ก็แปลว่าชั่วนะครับ ถ้าวันไหนหยิบตัวบาปไม่ดูสิ คุณก็ไม่ต้องทำอะไรชกหน้าคนพูดปังเขาเลย พอชกกันแล้วเขาก็ชกคุณมั่งบอกนี่ไงอย่าโกรธกันนะ บาปมันเป็นอย่างนี้ก็ถามบุญเป็นยังไงยกมือไหว้ด้วยความอ่อนน้อม คนผู้ถูกไหว้ก็ยินดียิ้มแย้มแจ่มใส นี่ผมพูดให้ฟังนี่ไปล่อเขาจริงๆนะเป็นพระเป็นเจ้าละซวยเนี่ย เป็นนั้นว่ากิริยาที่เป็นบุญมี10อย่างคือ1ทานมัยบุญสำเร็จในการบริจาคทาน การให้ทานเป็นความดีส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยให้ได้ความรัก คือบุคคลผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้รับ ทั้งนี้เว้นไว้แต่คนที่มีความอกตัญญูไม่รู้คุณคนซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัต เท่านั้นแหละที่จะไม่รักคนให้ 2ศีลมัยบุญสำเร็จในการรักษาศีล ศีลแปลว่าปกติ เนี่ยผมยังอธิบายก่อนดีกว่า นี่เป็นอันว่าให้ทานก็เป็นบุญนะครับ ข้อ2รักษาศีลก็เป็นบุญ 3ภาวนามัยบุญสำเร็จในการเจริญภาวนา 4อปจายนามัยบุญสำเร็จในการประพฤติถ่อมตนแก่ผู้ใหญ่ 5วยาวัจมัยบุญสำเร็จในการขวนขวายในกิจการที่ชอบ 6ปัตตานุโมทนามัยอ้าว ขอโทษ 6ปฏิทานามัยบุญสำเร็จในการให้ส่วนบุญ 7ปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จในการโมทนาส่วนบุญ 8ธรรมสวนามัยบุญสำเร็จในการฟังธรรม 9ธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จในการแสดงธรรม 10ทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรง นี่เป็นอันว่ากิริยาที่จะเป็นบุญ เป็นปัจจัยเกิดความสุขมี10อย่าง ผมก็จะขออธิบายแต่เพียงย่อๆเพราะว่าความรู้ประเภทนี้เป็นของไม่ยาก ข้อที่หนึ่งท่านบอกว่าทานมัยบุญสำเร็จในการบริจาคทาน ก็ขอพูดง่ายๆว่าทานเป็นปัจจัยของความรัก เหมือนเราก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเรามีความฝืดเคืองขาดแคลนด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามีคนเข้ามาให้เราเราก็รักเพราะมันสร้างความสุขแม้แต่ไม่มากก็ยังน้อย การให้ทานนี่ มันมีสองอย่างนะครับ การให้ทานด้วยวัตถุ นะ เป็นการให้สำเร็จด้วยความดีคือตามความประสงค์ จัดว่าเป็นบุญมีความมีเป็นบุญสูงนะครับ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อะไรล่ะ ทานังสกโสทานัง การให้ทานเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ คำว่าสวรรค์คือแดนของความสุข ก่อนที่เราจะเป็นสวรรค์อย่างเทวดาเราก็ไปสวรรค์อย่างมนุษย์ เพราะคนที่มีการจะให้ทานได้เพราะอาศัยเมตตาความรักกรุณาความสงสาร เราจะให้ทานได้ด้วยเหตุสองประการ ฉะนั้นคนที่มีใจพอใจในการให้ทาน เป็นคนที่มีอารมณ์แจ่มใสมีอารมณ์ชื่นบานมีจิตใจประกอบไปด้วยความสุข อันนี้แบบการของบุคคลที่ให้ทานเพราะอาศัยเมตตากรุณาทั้งสองอย่าง เมื่อจิตใจของเรามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารความกลุ้มในจิตมันก็ไม่มี คิดแต่จะให้เขามีความสุข เมื่อจิตใจของเรามันมีเมตตากรุณาหน้าบึ้งหน้างอหน้าเบี้ยวหน้าบูดไม่มี ไปที่ไหนก็เป็นที่รักของบุคคลที่ทั้งนั้น ไม่ว่าที่ไหนก็รับ เอากันในชาติปัจจุบันนี้เห็นนะฮะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทานมัยนี่ดี ทำให้มีความสุขแต่ว่าให้พอสมควรนะ อย่าให้เกินพอดี อย่าถึงกับเบียดเบียนตัวเองพระพุทธเจ้าไม่ทรงส่งเสริม เพราะการให้ถึงกับเบียดเบียนตัวเองเราเองก็ไม่มีจะกิน คืนให้เข้าไปเราหิวมันจะเกิดความกลุ้ม ควรจะแบ่งปันกันตามสมควรแต่สมมติว่าเราไม่มีวัตถุจะให้ แต่ว่าเขาสามารถจะให้ด้วยแรงงานถ้าเป็นประโยชน์กับเขาแล้วก็ช่วยเขาทำกิจการงานนี่มันก็ใช้ได้ แต่ไม่เช่นนั้นก็ให้ด้วยปัญญา เราไม่มีแต่ชี้ทางบอกว่าบ้านโน้นเนี่ย เขามีนะ บางทีเขาจะให้อย่างนี้ก็เป็นการให้ แต่การให้สามรายการนี้ให้ดีจริงๆนะครับ แต่ถ้าว่ายังมีทานอีกทานหนึ่ง เป็นทานที่มีกำลังสูงมาก นั่นก็คืออภัยทาน อภัยทานการให้อภัยคือไม่โกรธตอบ ไม่คิดประทุษร้ายใจเป็นสุขมาก ตัวนี้เมตตากรุณาสูงมากถ้ากำลังใจของท่านนั้นหลายให้อภัยทานเป็นปกติ ผมขอพยากรณ์ได้ ว่าท่านจะเป็นพระอรหันต์ได้ไม่เกิน7 ปี ทุกท่านนะผู้หญิงผู้ชายฆราวาสพระเณรเหมือนกัน ถ้าจิตใจเต็มเปี่ยมไปด้วยอภัยทาน ผมรับรองกล้ายืนยันถึงแม้ว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็ตาม ผมขอยืนยันว่าทุกท่านจะเป็นอรหันต์ได้ภายในไม่เกิน7 ปี แต่เวลาที่ให้อภัยทานนั้นจะให้จิตเป็นขุ่น ให้มันใสอยู่เสมอ ขึ้นชื่อว่าความโกรธไม่มีในเราเพราะจิตให้อภัยอยู่เป็นปกติ ไม่ใช่โกรธแล้วมานั่งให้ใหม่ๆมันก็ต้องโกรธซะก่อนแล้วก็นั่งให้ ให้อภัยมันจนกระทั่งไม่มีความรู้สึกโกรธ ไม่โกรธตอนนี้ไปอนาคามีแล้วนะครับ ถ้าลงไม่โกรธไปอนาคามีอรหันต์จะไปไหน สำหรับศีลมัยบุญสำเร็จในการรักษาศีล พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสีเลนะสุขติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยเกิดความสุข สีเลนะโภคสัมปทา คนมีศีลบริสุทธิ์ใช้ทรัพย์ไม่เปลือง สีเลนะนิพพุติงยันติศีลเป็นจุดดับแห่งความทุกข์ นี่ผมจะไม่อธิบาย แค่นี้สงศีลอย่างที่เขาว่า สีเลนะสุขติงยันติ เรามีศีลนี่เราไม่คิดจะฆ่าใคร เราไม่คิดจะลักขโมยใคร เราไม่คิดจะแย่งความรักของใคร เราไม่คิดจะโกหกใคร เราไม่คิดจะกินเหล้าเมาสุรา ถ้าลงไม่คิดมันก็ไม่ทำ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ดูที่มันจะเลวมันจะชั่ว เราก็มีความสุขเราก็เป็นคนไม่มีศัตรู ในเมื่อไม่คิดจะฆ่าเขาก็ไม่เปลืองเรื่องการแสวงหาอันตราย ไม่คิดจะลักจะขโมยเขา เราก็มีความสุข เพราะอะไร เพราะไม่มีใครเขาเกลียด ไม่ยื้อแย่งความรักเขาก็ไม่มีคนเกลียดมันก็สบาย ไม่พูดปดคนเขาก็ชอบฟังไม่กินเหล้ามันก็ไม่บ้าทั้งหมดเรื่อง เอาง่ายๆชาตินี้มันสบายชาติหน้ามันก็สบาย ท่านี้ข้อที่สามภาวนาใหม่บนสำเร็จในการเจริญภาวนา อย่างที่แนะนำให้ท่านหลายเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ดับนิวรณ์ห้าสำหรับสมถะ คือหนึ่งไม่ติดอยู่ในรูปสวย ไม่ติดในเสียงเพราะ ไม่ติดในกลิ่นหอม ไม่ติดในรสอร่อยไม่ติดในสัมผัส จิตไม่หมกมุ่นในกามารมณ์ อารมณ์มันก็มันสุขใจมันว่างไม่มีอะไรมากวนใจ อย่างนี้ก็เป็นภาวนาน้อยไม่ใช่ภาวนาใหญ่ นะ แล้วก็ติดอยู่จิตไม่โกรธ ไม่โกรธไม่พยาบาทใครใจสบายๆมีแต่ความรักความเมตตา แล้วก็อารมณ์ไม่มีความซึมไม่มีความง่วงมีแต่ความเฉลียวฉลาด จิตใจไม่ฟุ้งซ่านไม่สอดสายไปสู่ในอารมณ์ของความชั่วจิตใจตั้งอยู่ในด้านของความดีทุกอย่าง ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะเดี๋ยวผมก็ลืมสิอีกแล้วสินะ พูดมาพูดไปเดี๋ยวมันจะลืม แล้วก็จิตไม่หลงผิดคือไม่สงสัยมีปัญญาพิจารณา ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านไม่ตั้งใจให้เชื่อเลย ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน ก่อนที่จะเชื่อท่านก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าสอนจริงไหมดีจริงไหม ถ้าทุกอย่างเรากระทบกระทั่งในสิ่งที่ท่านสนับสนุนเราจะมีความสุขไหม ถ้าเราคิดว่าเรามีความสุขชาวบ้านเขาก็มีความสุขถ้าเราทำกับเขาแล้วก็ทำตามนั้น สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามเราไม่ทำเราคิดว่าที่ท่านห้ามน่ะ ถ้าใครเขามาทำกับเราอย่างนี้เราชอบไหมเราไม่ชอบ เมื่อเราไม่ชอบเราก็ไม่ทำกับคนอื่นนี่มันก็มีความสุข อย่างนี้เรียกว่าภาวนาเล็ก ถ้าภาวนาใหญ่ เราก็ไปดูสังโยชน์10ว่าสกายทิฏฐิ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงไหม วิจิกิจฉา เราคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยควรจะสงสัยหรือเปล่าใช้ปัญญาพิจารณา ศีลปตะปรามาส แม้ศีลนี่ดีจริงๆนะแล้วว่าอย่างนั้น รักษาศีลให้บริสุทธิ์ กามฉันทะตัดกามฉันให้พ้นไปแล้วหมดทุกข์ ไม่ต้องห่วงผัวห่วงเมียห่วงลูกห่วงหลานห่วงญาติกานาติเก ยกหยอดทิ้งไปแล้วแต่เราแต่ผู้เดียวร่างกายเราก็ไม่ห่วง กามฉันทะนะ และก็พยาอุต ปฏิฆะการกระทบใจไม่ถูกใจคำว่าไม่ถูกใจไม่มี ใครก็ทำอะไรดีใครก็ทำอะไรชั่วถือว่าเป็นเรื่องของเขาเราจิตเป็นสุข ไม่ติดในรูปฌานและอรูปฌาน เราใช้รูปฌานและรูปฌานเป็นเครื่องมือเข้าประหัตประหารกิเลสไม่ใช่ติดอยู่แค่นั้น ไม่ถือตัวคิดว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขา แล้วก็อารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านจิตใจมีอารมณ์สบายปลอดโปร่งวางพระนิพพานเป็นอารมณ์ ไม่มีฉันทะกับราคะติดอยู่ในโลกนี้พรหมโลกเทวโลกจิตมุ่งพระนิพพาน ใจสบายมีอารมณ์เป็นสุขอย่างนี้เรียกภาวนาใหญ่ เป็นอรหันต์ที่ครับ สี่อปจายนามัย บุญสำเร็จด้วยการถ่อมตนแต่ท่านผู้ใหญ่อปจายนามัยนี่หมายความแสดงความเคารพต่อท่านผู้ใหญ่ คำว่าผู้ใหญ่คือหนึ่งวัยวุฒโธ ท่านผู้ที่มีอายุสูงกว่าเรา สองชาติวุฒโธ ท่านที่มีตระกูลสูงกว่าอย่างมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์บางทีท่านจะอายุน้อยกว่าเราแต่ว่าท่านเป็นผู้มีบุญหนัก เป็นผู้เป็นประมุขของชาติ เป็นผู้ทรงเคราะห์รักคนทั้งชาติเหมือนบุตรของท่านมีแต่ความเมตตาปราณีทรงอยู่ในคุณงามความดีในความเป็นกษัตริย์ นี่เราถ่อมตัวถึงแม้เราจะแก่กว่าเราก็ให้ความเคารพอย่างคนที่เขาแสดงความเคารพพระเจ้าอยู่หัวพระราชินี ชาติวุฒโธนะคุณวุฒโธ คุณวุฒโธคนที่มีคุณธรรมความดีเกินกว่าเรา ใช่ไหม มีชาติวุฒโธคุณวุฒโธ อะไร เป็นใหญ่โดยคุณเป็นใหญ่โดยชาติแต่คุณ เป็นใหญ่โดยความรู้เขามีความรู้ดีกว่าเรา หมายความแม้แต่คนนั้นเขาจะมีเป็นเด็กกว่าเราก็ตามแต่ว่าเขามีวิชาความรู้สอนให้เราเป็นคนฉลาด นี่เราก็ยอมอ่อนน้อมไอ้กิริยาที่อ่อนน้อมเนี่ยมันเป็นมหาเสน่ห์ ท่านง่ายๆลองดูก็ได้ใครไปใครมาแล้วก็พูดได้สัมโมทนียกถาถ่อมตน ยกมือไหว้มีจริยาอ่อนน้อมนอบน้อมทำความเคารพ ไม่เตะท่าไม่เบ่งไม่ทำตัวให้เกินพอดี อย่างนี้ย่อมเป็นที่รักของคนทุกคน ให้ความดีที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความสุขผมบอกแล้วว่าบุญแปลว่าความสุข อย่าไปที่ไหนก็ตามไม่มีใครรังเกียจ มีแต่คนรักการอ่อนน้อมนี่การถ่อมตนนะครับถ่อมตนอย่ายกตนเหนือท่านอย่าข่มขู่ท่านว่าเราเป็นผู้ดีผู้วิเศษ ถ่อมตนไว้เสมอๆจะไปไหนไม่อดข้าวตาย ไปไหนไม่ปราศจากที่พัก ห้าวยาวัจจมัย บุญคือความสุข ที่สำเร็จด้วยการช่วยขวนขวายในกิจการที่ชอบ นี่หมายความว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย เขาขาดกำลังแรงงานที่เราไม่เกินวิสัยเราจะช่วยเขาได้ แล้วก็ช่วยเขาทำเราก็เป็นที่รักของเขา ในรายการที่สองใครเขาจะสร้างความดี ในการบำเพ็ญกุศลใดๆแล้วก็ช่วยในการขวนขวาย ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาคือพระพุทธเจ้าของเรา สมัยที่เป็นมหาทุกตะท่านก็จนแสนจนเป็นทาสรับใช้เขา พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระ เทศว่าคนที่ทอดกฐินครั้งเดียว ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ ปรารถนาเป็นอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายก็ได้ ปรารถนาจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้ จะสำเร็จในการช่วยเหลือในการประกอบบุญกุศล ท่านก็มาบอกนายบอกนายแล้วนายก็ทำ นายมอบภารกิจในการจัดการให้แก่ท่าน ท่านทำแล้วเข้าไปปรารถนากับองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่าขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยผมได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล องค์สมเด็จพระวิชิตมารพระองค์นั้นก็ทรงพยากรณ์ ว่านับแต่นี้ไปอีก91 กัปท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมณโคดม นี่ความจริงบุญอปจายนามัยนี่บุญใหญ่ขนาดนี้เนี่ยควรจะทำแทนที่จะเห็นเขาทำอะไรดูเฉยๆมันไม่มีการสมควร 6 ปฏิทานใหม่บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ การอุทิศส่วนกุศลนี่เป็นของดีเป็นการแสดงเมตตาจิต อย่างเราทำความดีอะไรมาแล้วก็แบ่งปันความดีกับเขา อุทิศส่วนกุศลนี่ผมขอพูดเป็นสองอย่างนะครับ อย่างที่เราเจริญภาวนาก็ดี สร้างความดีก็ดีอุทิศส่วนกุศลให้แก่คนที่ตายไปแล้วเขาได้โมทนาเขามีความสุข ถ้าเขามีความสุขเขาก็มีความรักเรา นี่บุญสำเร็จในการให้ส่วนบุญนี่ก็หมายความสิ่งใดไอ้บุญนี่แปลว่าความสุข อะไรที่มันเป็นปัจจัยให้หรือเรามีความสุขในฐานะที่เป็นวัตถุ เราก็เจือจุนแก่บุคคลอื่น ให้เขามีความสุขคล้ายคลึงกับเรา มันก็ที่ผมพูดนี่มันจะไปชนกับทานมัยมันก็ชนได้นี่ สมมติว่าเรามีข้าวกิน คนอื่นเขาไม่มีกินเขาอดเกือบตาย เราก็ปันความสุขทนนี้ให้แก่เขา ใช่ไหม แต่ว่าความจริงมันก็ไม่ตรงนักนะนี่ท่านบอกว่าเป็นปัตตานุโมทนาใหม่ นะ หรือว่าทานใหม่ ปฏิทานใหม่บุญสำเร็จในการให้ส่วนบุญเนี่ย ไอ้ส่วนใดที่มันเป็นความสุขเราก็ให้ส่วนนั้นกับเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้การแผ่กุศลอุทิศส่วนกุศล อุทิศส่วนกุศลนี่ไม่ต้องไปให้ครึ่งหนึ่งนะครับให้มันหมดเถอะไม่มีมันไม่หมดหรอก การอุทิศส่วนกุศลนี่เป็นปัจจัยของความดีผีเขาจะได้หรือไม่ได้มันไม่แน่ แต่เราผู้ให้เป็นผู้ได้นั่นหมายถึงว่าจิตเรามีประกอบด้วยความเมตตาปราณี แม้แต่ผีเราไม่เห็นตัวเรายังให้นี่แสดงว่าจิตของเรามันดีมาก อารมณ์ดีมีความสุขมีเมตตากรุณาสูงความสุขมันก็เกิด เจ็ดปัตตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จในการอนุโมทนาส่วนบุญ นี่หมายความความดีใดที่ใครเขาทำแล้ว เราก็พอยินดีกับความดีที่เขาทำนั้น ไม่ใช่ว่าใครก็ทำอะไรก็สาธุ สาธุไอ้สาธุเฉยๆนี่ไม่ได้มีประโยชน์เลย มันต้องมองลงไปว่าความดีที่เขาทำนั้นมันมีผลให้ผลเป็นความดีเพียงใด และเราก็ตั้งอกตั้งใจจะพยายามทำความดีอนุโมทนา เพราะยินดีอนุโมทนาเนี่ย ยินดีในความดีที่เขาทำอันนี้ก็เป็นความดีส่วนหนึ่งน้อมใจของเราเข้าหาถึงความดี เมื่อมีความยินดีในความดีที่เขาทำแล้วเราก็พยายามทำบ้าง ความดีนั้นมันจะได้เข้าถึงเราเต็ม 100% นี่มันเป็นบุญอย่างหนึ่งคือเป็นความสุขอย่างหนึ่ง 8ธรรมัสวนะใหม่ ธรรมัสวนะใหม่บุญสำเร็จในการฟังธรรม การฟังธรรมอย่างที่พวกเราฟังกันวันละ4 ครั้ง เทปบันทึกเสียงมีฟังไว้ทุกวัน เมื่อยามว่างฟังไว้เรื่อยๆจิตมันก็จะกัดกินบุญไปทีละนิดแต่นิดๆอย่างชนิดไม่รู้ตัว ในที่สุดผลจากความการฟังธรรมจะทำลายกิเลส เพราะขณะใดที่จิตมีความประสงค์อยู่ในธรรมฟังอยู่ในธรรม เวลานั้นจิตย่อมว่างจากกิเลส ว่าไม่มีธรรมะส่วนใดที่สร้างกิเลสเป็นธรรมะที่ทำลายกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสบ่อยๆคือจิตมันไม่คบกิเลสบ่อยๆนั่นนะเข้ากิเลสก็เลยไม่คบกับจิต ในที่สุดจิตเราก็ไม่มีกิเลสจะมารบกวน ถ้าบอกการฟังธรรมให้เกิดปัญญานี่ผมไม่เอาอะนะผมว่างจากกิเลส 9ธรรมเทศนาใหม่บุญสำเร็จในการแสดงธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะทานทั้งปวง อย่างนี้ก็หมายความว่าถ้าเรารู้จักธรรมะกับคนที่จะสร้างความสุขให้กับจิตใจของบุคคลเราก็ให้ โดยไม่คิดเงินไม่คิดทองไม่คิดสินจ้างรางวัล หนังสือที่สร้างความสุขในด้านธรรม เอาหนังสือไปแจกเขา ก็จัดว่าเป็นธรรมทาน เสียงที่ประกอบไปด้วยธรรม เอาเสียงไปแจกเขาให้เขาเข้ามีความเข้าใจ การให้แบบนี้ท่านทั้งหลายมันเป็นการให้ที่เป็นกำลังใจสูงสุด ทำบุคคลนั้นให้เป็นคนดีจิตปราศจากกิเลสไปทีละน้อยละน้อย เมื่อจิตเขาว่างกิเลสมากเท่าไรเราก็พลอยมีความสุขมากเท่านั้นทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าต่างคนต่างไม่พูดกันในด้านความชั่ว ต่างคนต่างไม่คิดในด้านความชั่วพูดแต่ความดีคิดถึงความดี นี่ธรรมเทศนาใหม่ให้ผลดีมาก ลงเราจะแสดงธรรมกับเขาเรามันต้องแสดงกับเราก่อน เราจะสอนเขาเราก็สอนเราก่อน เราจะทำลายกิเลสเขาเราก็ทำลายกิเลสเราก่อนเราก็เป็นอรหันต์ง่ายๆครับเวลามันน้อยเนี่ย10พิถุชุกรรม ทำความเห็นให้ตรง อันนี้ก็ได้แก่สัมมาทิฏฐิโน่นน่ะ ตัวนี้ไปจับเอาสังโยชน์10เลยไม่ต้องอธิบายกันนะมั้ง พิจารณากันตัวเดียวว่าร่างกายคือขันธ์ห้ามันเป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ประกอบด้วยอากาศธาตุวิญญาณธาตุมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราเกาะมัน ที่มันเกิดมันได้เพราะอาศัยตัณหาเป็นปัจจัย ปัญหาตัณหาทำให้เรามีทุกข์เพราะมีร่างกาย ชาตินี้ถือว่าเป็นชาติสุดท้ายสำหรับเรา ขึ้นชื่อว่าร่างกายที่เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ร่างกายที่เป็นทุกขังเต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายที่เป็นอนัตตาว่าไม่ฟังเชื่อไม่ได้เลี้ยงไม่อยู่ เราขอน้อมรับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู ว่าไม่ขอมีกายต่อไปจิตใจเราตั้งใจเพื่อพระนิพพาน และทำจริยาทั้งสามประการคือโลภะความโลภตัดด้วยการให้ทาน โทสะความโกรธตัดด้วยพรหมวิหารสี่ โมหะความหลงตัดไปด้วยปัญญาดีรู้แจ้งเห็นจริงอรบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง เวลามองดูหมดเสร็จแล้ววันนี้ขอจบ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี